อ่ะเจ๊อ้อยมาแล้วโทรมาแล้วนี่
นี่พัดเนี่ย
โทรมาแล้วนี่อ่ะอันนี้นี่เออเจ๊อ้อยจะบอกนำมามา
ไหนอะ
ไป
เออไหนมีน้อยบอกโอ้ย ไปแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะยายอ้อย
สวัสดีค่ะ
แอดมินน้อยเนี่ยวัน
สวัสดี
เปิดกล้อง เปิดกล้อง
อ๋อเปิดกล้อง
เปิดกล้องหามินน้อยหน่อย
คิดถึงมินน้อยคิดถึงมินน้อย
น้อยกลับบ้านมาส่งเมื่อค่ำนี่แล้ว
อ๋อ
กลับบ้านมะนาวบ่
หมอกลับบ้านมะนาว
แม่แม่มันโทรบ้านโทรมาบ้านนี้ว่าสิมาเอาก็เลยบ่ได้มาเอาก็เลยมาส่ง
ยังเขา
ขอซ่อมให้พี่อันหนึ่ง
นอนละจีน่ะ
โอ้ยเหรียญเหรียญแต่ใครมีสบายก็เลย เอาเอาเหรียญนอน
อืม
หลีนมาก็ใส่อีก
อันลูกหลานหลานหลานเลน
ลูกของหลาน
นะป้ามา
ลูกของหลาน
โอ้
ถ้ามีหม้อใหญ่เอ้ยหม้อใหม่
เนาะ
โอ๊ยขาด
บอกบอกมาแม่คนได้ประเดะมาว่ะนี่
สิได้ไหมบ่ละงานกูอ่ะ
ไปค่ะไปไปมาสิไปอยู่
เออ
เอาเดี๋ยวไปไปละสิ
มาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้โห
เออ เอาข้าวไหม้มากินน้ำไม่เด้อ
โอ้จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวปลาแดกฝากดอกบ่ได้เฮ็ดนานะน้ำท่วมนะน้ำท่วมว่าว่าสิคุยว่าสิคุยกับมิ้นหน่อยว่าสั่นผู้ใดก็ว่า
มินหน่อยย่าน
คิดถึงมิ้นน้อย
คนจะให้กระเป๋าท่าก็เลยหนูก็เลยเอาหนูมาส่งสี
อืม
เดี๋ยวแรกวันอาทิตย์ก็มาเวลายังเอาไปต้องการอะไรยังไง
โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันเนาะ
ไปน้ำยุ่งจ้า
เออจับนี้จับนี้ละ
เอ้ยผัดเลย
อะไรอันเดียวกัน อันเดียวกัน
อ้าวโอ้ย
เออพวกกิ้งเหรอ
ไม่ใช่ผัดกะเพรา
คือมีเห็น
ผัดกะเพราแล้วเขาก็
หม้อน้อยนะเขา
คั่วกิ้งคั่วกิ้ง
ฮะ
เฮ้ยพวกกิ้งยังว่าอยู่
เอากะเพราไปคั่วกลิ้งอ่าคือเมนูเมนูเมนูเดิมเป็นกะเพราเราก็ทำเป็นคั่วกลิ้ง
บริไฟเนาะ
โอ้ยก็หม้อน้อยก็หุ่นจักความแล้ว
คั่วกิ้ง
นาทีหุงข้าวอยู่แล้ว
ไหนไหนไหนแยกสองที่เนี่ย
ยังไงนะครับ
ที่ก็อ่านบอกมันเดียวกันบอกเดียวกัน
เอาผีปลา <laughs> กล่องนี้กล่องนี้
ต้องยืนอะไรกันขับไปกระป๋อง
ไปตักตักอันนี้มั้ย
เสียงรถไฟ
เอาเอาเอาผัดมาเติม
เปิดยังพัดลมเปิดให้ยัง
จ้าเขียนเปิด
ไอแอนอ้วนคงหอนเกลือมัน
เดี๋ยวอ้อยเหมือนกันพี่อ้อยก็ไม่อยากให้ปิดเลย
เอ้ยเอาช้อนกลางมากันแน่กับตักข้าวแล้วช้อนข้าวเป็นแบบนี้มีการตักเลย
เรียกปลาอะไรนะ
บ้านได้จ้ะ
ปลาขยง
ปลาแยงป่ะ
ปลาขยง
ปลาขยง
ปลาขยงนะไม่ใช่ปลาขยักขยงนะ
อืม
ต้มโฮมยำแรง
ตอนนี้ขออนุญาตงดโครงการงดอาหารมื้อเย็นไปก่อน
พลังงานเยอะ
ใช้พลังงานเยอะเราก็กลับมากินเหมือนเดิม
ของป้าเนี่ย เนี่ยอาหารมื้อเที่ยงนะเนี่ย
ป้าดูแลสดป้าอยู่อ่ะได้กินกะเพราหอมกะเพราผัดกะเพราอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวอ้อยเขาเอาผัดกะเพรามา
ลืมไปว่า
ทำมันคั่วกิ้ง
ฉันกินข้าวหรือยังวะเนี่ยถ้ากินข้าวเที่ยงหรือยังไงไปเอามาอ๋อเรากินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนี่เอง
มันมันว่าค่อยเจ็บโผค่อยปวดไข้อย่าง
เอฟซีเลยมันเป็นมืออื่น
เออนั่นล่ะมื้ออื่นมันดีจะเด้อมันดีมื้ออื่น
มีเกินมือละหลอกอันดี
มือละลอก
มันหนาวมือเช้า
เอามีมันเอาไปตาแดงนี่
ค่ะกลับมามันมีเจอใส่ยาวให้มัน
เออกลับมาหนาวเฉยเนาะมื้อเช้าเนาะ
อืม
ประมาณตีสี่ตีห้า
หนาวพัด
สิบ
ตอนกลางเย็นมันร้อนร้อนเนาะ
แล้วเวลาหกโม งเช้าเจ็ดโมงเช้ามันลดมาเหลือสิบเก้าองศา
ใช่เมื่อเช้าแอนออกไปอ่ะสิบเก้าองศา
เออ
อืม
กางเกงคิตตี้เอาไม่อยู่
ขนาดค่อยไปวัดเขายังหนาว
บางนะเขาใช้กันนะเราไว้ลงเฟรช
เช้า นี่หนาวนะมันว่าผมว่าเมื่อเช้านี่หนาวกว่ามาตอนมือพัดมีเสื้อเสื้อแขนยาวเลย
นั่นแล้วมันสะบั้นแหละ
ไม่ฝึกความอดทนเลยนะ
เจ้าคนกินยานะ
ได้ยินเสียง
ไม่ได้ไม่ถ่ายเป็น
ผัก
น้ำมนต์
ปลูกเอง
หกโมงเฮ้ยน้ำมนต์ทำอะไรวะ
ค่อยถ้าค่อยไปก็ดี
เดินไปออฟฟิศนะทีแรกอ่ะ
ไปหารถ
อืม
เมื่อเช้าเติมน้ำมันเกือบสองร้อยร้อยเจ็ดสิบ
เส้นทางเหรอ
ใช่
มันถังใหญ่นะ
ล้นถังถังห้าลิตรหรือเปล่า
อืม
ใช้จนเที่ยงหนึ่งนาทีนะสองคลิป
มันมีอันหนึ่งที่ไวรัลนี่ของป้า
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบ
ใช่ไหมมีคลิปอันหนึ่งที่ไวรัล
ลงไหนไปรอบไม่รอบลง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 อย่างเดียวลงแล้วก็เสร็จว่างเขากลับไปดูในในเฟซเหรอ
อืมโอเค
ต้องผิดนะ
มันแชร์ง่ายนะเฟซปุ๊บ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 ไป
หกโมงสามสิบแปดเปี้ยนคุณมาเจอถุงเท้า
มันต้องไปหาเราเหรอ
เดี๋ยวมันถึงทาพลอยถึง
ถึงเต็ม
โอ้ทำวันนี้
เจอก้อนหินแล้วเนี่ย
ถ้าวันนี้ผิดคำพูดนะ
โดยไม่โดนแล้วมันก็ไปคนเดียว
กินข้าว
มีเนี่ย เป็นห่วงความปลอดภัยมั้ง
ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ
ไปซื้ออะไรกันเนี่ยว่าเนี่ยเพิ่ง
ใช่ น้องยังถามอยู่ว่าถ้าเลี้ยวตรงนี้ต้อง
หลายอย่างนะ
ต้นไม้มาปลูกเหรอ
ซ้ายหรือขวา
อืม
ไม่ได้มา
ทางสี่เลนก็ต้องให้น้องเข้าซ้าย น้องเข้า
อืม
อุปกรณ์ก่อสร้าง
กลาง
ค่อยดูคลิปจากไอ้นี่
อืม
ข้างมัน
ของลุง
แล้วแอนไปรอที่ไหนเนี่ย
โอ้ ข้างนี้
รอในโรงเรียนไอ้ก็นั่งรอ
ก็รู้ไงว่าต้นไม้
ไอ้แอนกลับมาบอกหายใจหัวใจยังไม่หยุดเต้นเลยวะ
ไม่รู้ดูไกลๆกับเอ็นตั้งไก่จะตาย
ไปกินเนี่ย
ไม่ใช่
กินเมซอนรอป่ะ
แอนเก่ง แอนแอนเก่งแล้วแอนก็เจ็บตรงนี้
บานประตูอะไรอ่ะ มีไหม
วานประตู
เมซอนอยู่สี่แยก
ไม่รู้ค่อยเห็นอยู่
ไฟแดง
เซเว่น
ไม่เหรอ
ส่งน้ำมนต์หน้าโรงเรียนแล้วแอนก็ขับไปเซเว่น แล้วก็ขับกลับมา รอรับ แล้วน้ำมนต์ก็ต้องไปอาคารนั้นอาคารนี้ก็มอเตอร์ไซค์อ้อมโรงเรียนเลย
เจ็บฝั่ง
นาทีที่สี่ใส่เต็มที่เลย
อืม
มืดตรงนี้ไปถอดไอ้นั่นออกจากหัวแก๊สเลยนะต้องการใช้แก๊สแล้ว
มาถึงห้องก็แม่มาแล้ว
อืม
ปลอดภัยคนบ่า
อืม
อืม
ถังแก๊สอะที่อยู่ในตู้ลำโพงอะอยู่
คล่องแล้วทีเนี้ย
ไปจน
บ้านตู้ลำโพงอะ
ไปจนสุดนะสุดท้ายนะมาตกม้าตายตรงไหนรู้ไหมเขาก็ลืมเขาก็ลืมค่ะว่ามันยังขับรถมีแข็ง
เพราะในครัวต้องใช้
มาหอดทางเฮาเลี้ยวขวานะที่จริงอะถ้าเขาจะเลี้ยวขวาเขาก็ชิดขวาไปเลยแล้วก็เปิดไฟเลี้ยว
สองถัง
อืม
แต่ทีนี้อะน้องอะยังไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วน้องก็ไม่ชิดขวา
ไปถอดให้เฉยๆแล้วไปลากเอง
แล้วรถก็มาข้างหลัง
ไม่ต้องรับแก๊สมันหมดแล้ว
ฮะนั่นแหละจะได้เอาไปเติม
ก็เลยบอกว่าชิดจอดซ้ายก่อนนะมนต์จอดซ้ายก่อนให้เขาแซงไปเขาก็บีบแต่ปิ้งใส่
ก่อนมันจะถึงวันที่สิบ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เติมให้เรา
ใคร
แต่มันอันตรายตรงรถพ่วงนี่แหละ
ถังไอ้เนี่ยเหรอ ถังไอ้ลูกเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่
เส้นข้างนอกอะ
ไม่อีกคนนึงมันพูดอีกคนนึงไม่เป็นไร
มันเหมือนจะดูดใช่ไหม
ถ้าไปเจอผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันจะไม่ให้เติม
ถ้ามันขับเร็วนะ
มันดูดเนาะ
เปลี่ยนเลย
มอเตอร์ไซค์มันเล็ก
ไปร้านเปลี่ยนอะ
อืม
มันถ้ามัน
มันกระบะมันยังดูดเลย
มันก็จะเปลี่ยนให้เอาถังมันมานั่นแหละเราไม่เอา
อันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ที่แซงแซะที่เอ่อ
เราเอาเราเปลี่ยนเอาถังใหม่ดีกว่า
รถสวนมา รถพ่วงมันสวนมา แล้วก็จังหวะ จังหวะขับแซงรถขนไม้อะพี่แอนเราต้องแซงไหม
ไม่ถ้าเปลี่ยนถังมันมันก็มีเปลี่ยนให้มันบอก
ก็เลยบอกว่าให้มัน เลยโค้งตรงนี้ไปก่อน
ไม่มันจะมีร้านเปลี่ยนแก๊สอยู่
ค่อยแซงเราจะมองไม่เห็น
ร้านเปลี่ยนแก๊สมันไม่ดูอะ
มันก็บึ้งไป
ทางมัน
วิญญาณหลุด
ไม่อยากใจจะตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อม
ไม่ใจไม่
นี่ดอกร้านเปลี่ยนแก๊ส
ใจหัวใจไม่เต้นแรงหรอกไม่ตื่นเต้นหรอกแต่มันเกร็งตรงนี้
มันนอนเลยร้านเลย
มันหนาว แล้วก็สะพายกระเป๋าแล้วก็จับไว้อย่างนี้
ไม่ได้ดูวันที่
ก็เลยเก่ง
แล้วผมยกขึ้นมา
เราไปเปลี่ยนมา
เปลี่ยนทีเดียวพอแล้วที่เหลือเราเอาไปเติมเนี่ยเราแค่ไปสลับถังเฉย
ถ้าถ้าเรา
ตั้งไฟเขาไปเฮ็ดตอนมาน่ะ
อืมถ้าเฮ็ดอยู่ให้น่ะ
เฮ็ดยังไม่ขึ้นน่ะถึงหันหนวดเที่ยงขึ้นเหรอ
ข้างๆไม่ได้น่ะ
นั่งเฝ้ากับลุงอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่น่ะ
อืม
มันมีหอน
อืม
แม่นไม่ร้อน
เขาเขาทำนานแล้วเขากินแล้วไง
ของปีที่แล้วใช่ไหม
เจ้าเดียว
สามปีซ้อนกันแหละ
เจ้าเดียว
มาจนแบบมันสนิทกันแล้วเห็นทุกปี
เสือข้าวอีกพี่เสือกำลังแซ่บอย่าหยุดอย่าหยุดหนึ่งครับพี่
อีกแล้ว
อร่อยนะอะไรผัด
ใช่ทิ้งทิ้งกระเป๋าไว้นู่น
เอ็นตื่นเต้นเลยของว่าเข้าไปคิวว่าอะไรเด้อ
มาแล้วมั้งโอ้สิบนาที